การพัฒนาของปราสาทขอมในประเทศไทยที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนอาคารปราสาทขอมจากศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิกายมหายานทั้งด้านรูปแบบและคติการใช้งานมาเป็นพระปรางในความหมายของเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตัวแทนของพระพุทธเจ้าโดยการเพิ่มชั้นฐานให้สูงขึ้นและชั้นหลังคาเป็นทรงสูงมากขึ้นทำให้มีลักษณะคล้ายฝักข้าวโพดจึงเรียกว่าปรางทรงฝักข้าวโพด งานสืบทอดปราสาทขอมสมัยแรกได้แก่พระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีที่เมื่อพิจารณาจากรูปแบบแผนผังองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมและลวดลายประดับ นักวิชาการส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าสร้างขึ้นหลังจากที่ขอมหมดอำนาจไปแล้ว กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย